เคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ที่น้องแมวชอบหาวอยู่บ่อยๆ นั้นแปลว่าน้องแมวง่วงจริงๆหรือเปล่า และทำไมน้องแมวถึงไม่ชอบน้ำ Pet@Home สัปดาห์นี้คุณหมอจะมาอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านี้กันค่ะ และมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ ว่านกฮูกไม่ชอบแสงจริงหรือไม่ จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการ Pet@Home ทางช่อง NSMThailand ค่ะ เรื่องของเหมียวที่ทาสแมวไม่เคยรู้
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอฝันนะคะ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินค่ะ
น้องแมวหาว แปลว่าง่วงใช่หรือไม่
ค่ะ การหาวของน้องแมวค่ะ ก็อาจจะแสดงอาการง่วงได้ค่ะ แต่ว่านอกจากอาการง่วงแล้วก็ยังสามารถแสดงออกถึงความเครียดได้เหมือนกัน ทั้งนี้ก็ต้องดูบริบทรอบข้างเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นน้องแมวที่แบบเขานอนอยู่กำลังหลับสบายเลย แล้วเราแบบเดินเข้าไปในห้องทำเสียงดัง แล้วแบบสะดุ้งขึ้นมางงหัวมามองเจ้าของนิดนึง แล้วแบบทำตาพิมพ์ใส่ แล้วก็หาวใส่หนึ่งที อันนี้ก็เป็นง่วงแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นน้องแมวที่กำลังถูกตรวจร่างกายอยู่เนาะ ในห้องตรวจคุณหมอกำลังตรวจจับหู เปิดหู เปิดปากดูเหงือก แล้วก็แบบจิ้มก้นวัดอุณหภูมิ แล้วแบบอยู่ดีๆเขาหาวออกมานะ ตอนนั้นก็จะเป็นการแสดงออกถึงความเครียดค่ะ แต่ว่าอาจจะถ้าเทียบกับในน้องหมา น้องหมาก็มีการหาวที่แบบบ่งบอกทั้งง่วงแล้วก็เครียดได้เหมือนกัน แต่ว่าในน้องแมวอาจจะไม่ค่อยหาวให้เห็นสักเท่าไหร่เนาะตอนเครียด อาจจะน้อยกว่าค่ะ ส่วนใหญ่เครียดแล้วเขาจะนิ่งๆแบบไม่ขยับเลยมากกว่า
น้องแมวกลัวน้ำจริงหรือไม่ และสามารถอาบน้ำเหมือนน้องหมาได้หรือเปล่า
น้องแมวกลัวน้ำไหม อันนี้ก็ตอบยากค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็คือเขาไม่ชอบน้ำ อืม ส่วนใหญ่น้องแมวจะไม่ชอบน้ำ แต่ว่าในกรณีน้องแมวที่ เอ่อ พันขนยาวเนาะ เป็นการแบบเพาะพันธุ์มาเพื่อแบบความสวยงาม ก็ต้องมีการดูแลขนหวีขน แล้วก็แนะนำว่าควรอาบน้ำ อาจจะ อ่า สองอาทิตย์ครั้ง หรือว่าอาทิตย์ละครั้งเนาะ เพราะว่าน้องแมวพันขนยาวส่วนมากมักจะมีการผลิตไขมันใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าไม่ได้รับการดูแลไม่ได้อาบน้ำไม่ได้หวีขน ก็จะทำให้ อ่า มีขนพันกันเนาะ เป็นสังกะตัง หรือบางตัวก็แบบอับชื้นอยู่ข้างใต้ แล้วก็เป็นปัญหาผิวหนังตามมาได้ค่ะ ส่วนน้องแมวที่จำเป็นอย่างในกรณีแมวพันขนยาวเงี้ยที่จำเป็นต้องอาบน้ำก็แนะนำว่าควรฝึกตั้งแต่เด็กๆค่ะ สามารถฝึกได้ค่ะ โดยการอาจจะเป็นเอาน้ำใส่กะละมังไว้ก่อนแบบตื้นๆเนาะ แค่แบบพอท่วมเท้า เออ แล้วก็ค่อยๆเอาน้องแมววางลงไป ห้ามบังคับเด็ดขาดเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบก็คือปล่อยไปก่อน แล้วก็อาจจะแบบให้แบบลูบน้ำหนึ่งที ให้ขนมเนาะ แล้วก็ เอ่อ แบบลูบน้ำแบบค่อยๆราดน้ำเบาๆ ห้ามแบบเปิดน้ำแรงๆ หรือว่าแบบสะบัดน้ำให้มันกระเด็นใส่หน้าเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบตกใจแล้วก็ไม่ชอบ แล้วก็จะกลัวไปค่ะ ก็คือการฝึกอาบน้ำครั้งแรกก็คือห้ามบังคับ ห้ามให้ตกใจค่ะ พยายามให้เป็นประสบการณ์ที่ดีกับเขาค่ะ
น้องแมวมีตาสองสีเกิดจากอะไรคะ
น้องแมวที่มีตาสองสีนะคะ จะเรียกว่าเป็น heterochromia ค่ะ เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในช่วงที่กำลังพัฒนาเม็ดสีที่ม่านตาค่ะ หรือเรียกว่าไอริส ก็คือโดยปกติแล้วน้องแมวที่เราเห็นว่าเป็นตาสีฟ้าค่ะ ก็คือไม่มีตัว pigment หรือว่าเม็ดสีเมลานินที่บริเวณม่านตาเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่น้องแมวหลายๆตัวที่เกิดมาในช่วงแรกๆอะค่ะ ก็จะไม่มี pigment ตรงนี้จะเป็นตาสีฟ้า พออายุเริ่มมากขึ้นก็จะค่อยๆมีเม็ดสีเข้ามาค่ะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาทั้งสองตา แต่ว่าในบางตัวที่เข้ามาแค่ตาเดียวค่ะ ก็จะทำให้ตาข้างที่เม็ดสีเข้ามามีการเปลี่ยนสี อาจจะเป็นสีเหลือง สีเขียว สีออกส้มๆเนาะ ส่วนอีกข้างหนึ่งที่ไม่มีเม็ดสีเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้า ซึ่งตรงเนี้ยก็ปัจจุบันยังยังบอกไม่ได้ค่ะว่าเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในช่วงการพัฒนาหรือว่าเป็นช่วงเป็นความผิดปกติที่เกิดจากพันธุกรรมเนาะ แล้วก็ยังหาตัวยีนที่ส่งผลที่แน่นอนไม่ได้ว่าเป็นยีนตัวไหนค่ะ อีกอันนึงที่พบได้บ่อยก็คือน้องแมวที่มีตาสองข้างไม่เหมือนกัน ข้างหนึ่งสีฟ้า ข้างหนึ่งสีเหลืองเนี่ยก็คือเป็น heterochromia เนาะ มีโอกาสที่จะเจอว่าน้องแมวมีภาวะหูหนวก โดยเฉพาะข้างที่เป็นตาสีฟ้าค่อนข้างสูงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกตัวเนาะ ปัจจุบันก็ยังหาความสัมพันธ์ที่แน่ชัดไม่ได้ค่ะว่าเกิดจากอะไร
น้องแมวที่มีตาสองสีจะมีผลต่อการมองเห็นหรือไม่
ค่ะ น้องแมวที่มีตาสองสีนะคะ ก็ไม่ได้มีผลกับการมองเห็นค่ะ เขาสามารถมองเห็นได้เหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ เพราะว่าตัวที่เป็นความผิดปกติมันเป็นเรื่องของสีที่ม่านตาเฉยๆเนาะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานของการขยายหรือว่าหดม่านตา หรือว่าตัวเลนส์หรือว่ากระจกตาที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นค่ะ
สวัสดีครับ หมอต๊อบนะครับ นายสัตวแพทย์พลกร กังวานฤทธิไกร เป็นสัตวแพทย์ประจำคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษโรงพยาบาลสัตว์เพอร์พัสครับ
นกฮูกกับนกเค้าแมวแตกต่างกันอย่างไรคะ
นกฮูกนกเค้าแมวนกแสกจริงๆแล้วเป็นกลุ่มตระกูลนกเค้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นคนละชนิดกันหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะลักษณะการหากินก็ไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกันในรายละเอียดเนาะ มีความเชื่อโบราณเกี่ยวกับเรื่องของนกแสกนะกับกับนกฮูกนี่แหละว่า เป็นนกที่โชคร้ายเวลาไปอยู่บ้านใครหรือเกาะแถวบ้านใครเนี่ยก็ทำให้แบบมีโชคร้ายเกิดขึ้นในบ้านนั้นนะครับไม่เอาแล้วก็เริ่มล่าหรือเริ่มทำร้ายเริ่มไล่แต่จริงๆแล้วพวกเขามีประโยชน์นะครับเพราะว่าหนึ่งคืออ่าเขากินเป็นสัตว์ล่าเหยื่อกินเนื้อเป็นอาหารก็จะกินพวกหนูตัวเล็กๆพวกศัตรูพืชนะครับหรือเป็นพวกแมลงบางอย่างนะครับก็จะทำให้ กำจัดพวกศัตรูพืชพวกไร่สวนไร่นาอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยเรื่องตรงนี้สำหรับพวกชาวพวกชาวไร่ชาวนานะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปไล่เขาเลยนะ
นกฮูกกินอะไรเป็นอาหาร
เรื่องของอาหารการกินในนกฮูกเลี้ยงก็จะ แนะนำว่าให้เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ขึ้นกับไซส์ถ้าเกิดว่าเป็นนกฮูกขนาดเล็กเราก็อาจจะให้เป็นพวกเนื้อลูกเจี๊ยบ หนูแดง หรือว่าเป็นหนูไซส์ใหญ่ขึ้นถ้าเขาเกิดว่าโตขึ้นแล้วก็ให้กินทั้งตัวนะหรือบางทีถ้ากินทั้งตัวไม่ได้ก็อาจจะสับหน่อยนะก็ให้กินเป็นเป็นหนูสด ไก่สด นะครับเพื่อเลียนแบบพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาให้ได้มากที่สุด
นกฮูกป่วยจะสังเกตได้อย่างไร
นกฮูกป่วยสังเกตยังไงนะก็เหมือนสัตว์ทั่วๆไปนี่แหละครับเวลานกป่วยเนี่ยก็จะเริ่มซึมเริ่มไม่กินอาหารและหรือ สังเกตจากลักษณะอึว่ามันจะผิดปกติไปมีถ่ายเหลวเกิดขึ้นมีเรื่องของอาหารไม่ย่อยหรือไม่ถ่ายเลยอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตนะครับ อพอเริ่มซึมเริ่มหงอยลงอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้แล้วว่าน่าจะป่วยแล้วก็ปัญหาหลักๆที่นกฮูกเป็นนะครับก็จะเป็นเรื่องระบบทางเดินอาหารนี่แหละครับคนส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงไม่ถูก เลี้ยงผิดก็อาจทำให้มีท้องเสีย หรือมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อในทางเดินอาหารอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับหรือปัญหาเรื่องทุพโภชนาการจากลักษณะการเลี้ยงที่มันผิดเพราะว่าบางคนก็ไม่รู้จริงๆว่านกฮูกเนี่ยมันเป็นสัตว์ ล่าเหยื่อนะมันกินเนื้อเป็นอาหารนะมันกินเนื้อทั้งตัวมันกินสัตว์มันกินเหยื่อทั้งตัวนะอะไรประมาณนี้ก็อาจจะ อาจจะรู้แค่ว่ามันกินเนื้อก็เลยให้แค่เนื้อแต่จริงๆแล้วเขาต้องการแคลเซียมและฟอสฟอรัส เพราะว่าเขากินเหยื่อทั้งตัว เมื่อกินเมื่อเลี้ยงอย่างเงี้ยไปนานๆปัญหาที่เกิดมักจะเกิดขึ้นและพบได้บ่อยในโรงพยาบาลก็จะเป็นพวกกระดูกบางปัญหากระดูกผิดรูปกระดูกหักง่ายนะครับซึ่งล้วนเป็นปัญหาเรื่องโภชนาการที่ผิดปกติทั้งหมดครับ
ทำไมนกฮูกถึงไม่ชอบแสง
ถามว่านกฮูกไม่ชอบแสงจริงๆไหมผมว่า เขาไม่ได้ไม่ชอบแสงสักเท่าไหร่นะเพียงแต่ว่า มีปัญหาเรื่องดวงตามากกว่าเพราะว่าพวกนกฮูกนกเขาเนี่ยดวงตาเขาจะกลมใหญ่นะครับรูม่านตารูรับแสงเนี่ยเขาจะเขาจะทำงานได้ดีเพราะว่าเขาปรับตัวเพื่อหากินในเวลากลางคืนเวลาแสงน้อยๆอย่างเงี้ยเขาจะมองเห็นชัด และถ้าเกิดว่ายิ่งแสงเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ตาเขาพร่าได้ ในตามธรรมชาติเนี่ยนะครับพวกนกฮูกเนี่ยเขาก็จะหากินตอนกลางคืนนะ ในช่วงกลางวันเขาก็จะหลบหลบแดดแล้วก็พักผ่อนอยู่ในพุ่มไม้โพรงไม้ของเขานะครับแล้วก็พอเริ่มพลบค่ำอะไรเงี้ยก็จะเริ่มออกหากินแหละนะเพื่อเลี่ยงแสงแดดจ้าๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนกฮูกที่มาเลี้ยงนะครับก็ยังแนะนำว่าควรจะไปตากแดดบ้างแต่อาจจะเป็นแสงแดดอ่อนๆนะครับช่วงประมาณเช้าตรู่ นะหรือพลบค่ำที่แดดอ่อนมากๆไม่ได้มีแสงจ้าอะไรแต่กลางวันนี่ไม่ได้เลยนะครับมีผลกับดวงตาเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาเลี้ยงอยู่ในบ้านเนี่ยพยายามอยู่ในที่ที่แสงน้อยๆนะครับเพื่อให้เขาได้พักผ่อนในเวลากลางวัน นะ
Pet at Home ในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนความน่ารักของสัตว์เลี้ยงสุดโปรด ได้ที่ช่อง NSMThailand ค่ะ